Good stop. Oh, superb reflexes from the keeper. What a save from P.Schmeichel! In comes the corner. Climbs up big. Oh, would you believe that?
สวัสดีครับทุกท่านชาว eFootball พบกับผมแอมกัน พารีวิว epic ตำนานผู้รักษาประตูจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ปีเตอร์ชไมพรแฮ่ปีเตอร์ชไมเคิลถูกแล้ว ปีเตอร์ชไมเคิลมีส่วนสูงที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม อายุที่ถูกยกมาในช่วงอายุ สามสิบสาม เท้าข้างที่ถนัดคือเท้าขวา เป็นนักเตะทีมชาติเดนมาร์ก สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด การ์ด epic แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปี หนึ่งเก้าเก้าห้า ถึง หนึ่งเก้าเก้าหก ชไมเคิลมาในสไตล์ Defensive Goalkeeper ผู้รักษาประตูที่มักจะยืนคุมโซนประตู จะไม่ค่อยออกมาเซฟ มาในตำแหน่งหลัก จี เค มี Overall Rating เก้าสิบแปด ถ้าอัพ auto จะอยู่ที่ เก้าสิบเก้า Overall Rating รวมทีมจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสอง เท่ากันนะครับ ตรงนี้เราจะไปดูค่าพลังตรงที่ จี เค เลยนะครับ จี เค Awareness การตอบสนอง เก้าสิบเจ็ด จี เค Catching การรับลูกบอล เก้าสิบเอ็ด จี เค Parrying ปัดบอล เก้าสิบเอ็ด จี เค Reflex เซฟลูกยิงใกล้ตัว เก้าสิบสี่ จี เค Reach การยืนคุมตำแหน่ง เก้าสิบสี่ และอีกส่วนของผู้รักษาประตูที่เราต้องดูคือความเร็วครับ speed วิ่งเร็ว สี่สิบแปด Acceleration วิ่งออกตัว สี่สิบหก ตรงนี้ก็จะช่วยในการออกมารับบอลปัดบอลนะครับ การเซฟบอล แต่ค่าความเร็วของชไมเคิลตรงนี้คือช้าเลยครับผม แต่ก็ไม่ได้มีผลอะไรมากนะครับ ถ้าเรามีเกมรับที่ดี และอีกส่วนหนึ่งที่เราต้องดูคือค่าจัมป์คือค่ากระโดดนั่นเองนะครับ ค่า jumping ชไมเคิลอยู่ที่ แปดสิบหก ก็กระโดดสูงเลยนะครับ ค่อนข้างกระโดดสูงเลย การใช้เท้าข้างไม่ถนัดนานๆครั้ง ความแม่นยำในการใช้เท้าข้างไม่ถนัดปานกลาง ฟอร์มการเล่นสม่ำเสมอ ความต้านทานการบาดเจ็บสูง ปีเตอร์ ชไมเคิล booster goalkeeping บวกสอง บวก จี เค Awareness จี เค Catching จี เค Parrying และ จี เค Reflex ชไมเคิลมีสกิล จี เค Long Punch จี เค Long Throw จี เค Penalty Save และ Captaincy ทุกท่านสามารถเพิ่มสกิล One Touch Pass ได้เพื่อเพิ่มโอกาสในการออกบอลเร็ว เวลาคู่ต่อสู้บีบตัวเข้ามา แนวทางในการอัพปีเตอร์ ชไมเคิลนะครับ สี่ สิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบ สูตรปีเตอร์ ชไมเคิล
このセカンドボールは
ปีเตอร์ชไมเคิล epic ตำนานผู้รักษาประตู
シュート。
ฉายายักษ์เดน
時こそ危険なエリアをケアすることが必要ですよね。
ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ร่างนี้นะครับ
ただ攻撃をやりきってソン・フンメン。
ถูกยกมาให้เป็น หนึ่งเก้าเก้าห้า ถึง หนึ่งเก้าเก้าหก
なんと止めた。
ซึ่งเขาอะเคยยิงประตูในเวทียุโรปมานะครับ ให้กับปีศาจแดง
メッシが受ける。
เป็นการโหม่งทำประตูนะครับใน
動きますよ。
シュート。
เกมเหย้าที่พบกับโรเตอร์โวโกกาด
防ぐ。シュマイケル、
ในศึกยูฟ่าครับปี
メッシ、
หนึ่งเก้าเก้าห้า ถึง หนึ่งเก้าเก้าหก ครับ
裏を狙っていきます。
มาครับในจังหวะนี้จังหวะจ่อๆเลยเสียประตูง่ายครับผม
マラドーナ、
ช่วยให้ทีมรักษาสถิติไม่แพ้ในเกมเหย้าในเกมยุโรปในตอนนั้นนะครับ
右サイド上がっていく。抜けてくる。うーん、このパスはキーパーへ。
และมาในรูปแบบ epic แบบนี้ แฟนผีอย่างผมก็ไม่พลาดอยู่แล้ว
リベリ。
ร่างนี้ครับมีค่ากระโดดที่ แปดสิบหกก็ถือว่าเพียงพอสำหรับการรับบอลลูกสูงและลูกโด่ง
うーん、このパスはキーパーへ。
マドリー・チャマルティンとしては
ค่าพลังป้องกันประตูครับสูงเก้าสิบบวกทุกค่า
スルーパスを出す。さあ、サラ。
มีความเหนียวหนึบ
サラ
แต่จังหวะนี้ครับยิงแรงเกินรับไม่ไหวจริงๆ
いやー、先制。
และณตอนนี้นะครับอาจจะเป็นผู้รักษาประตูโนหนึ่งของใครหลายๆคนไปแล้ว
マンチェスター・ユナイテッドから先に
รวมถึงตัวผมเองด้วย มาครับจังหวะนี้โรนัลโดหลุดไปแล้วนะครับ
スペースを使う。さあ、クリスティアーノ・ロナウド、
ยิง stunning ตูมปัดได้
振り抜いた。
เอาชนเสาเอาเกือบเข้าประตู
シュマイケル、素早いシュートモーションでゴールを狙ってきました。
<laughs> และอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบคือเขาเป็นผู้รักษาประตูที่ออกบอลด้วยเท้าได้ดีมากเลยครับ
足の振りが
ネイマールが受ける。
ชไมเคิลนะครับ จะโดนยิงทีส่วนใหญ่จะเป็นลูกยิงหนักๆนะครับ
シュート。
และลูกจ่อๆเลียดๆพื้น
シュマイケル、シュートストップ見せてくれました。
จะล้มตัวไม่ค่อยทันนะครับแต่ก็ขึ้นอยู่ที่จังหวะด้วยนะครับในการเสียประตูในละเกม
よく止め。
ผู้รักษาประตูครับจะเหนียวไม่เหนียวนะครับ ก็ขึ้นอยู่ที่จังหวะด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าเสียประตูแล้วจะบอกว่าประตูคนเนี้ยไม่เหนียวเลย
これは合いません。
ไม่อยากใช้เลย
このマッチアップどうなる。
ในบางมุมในบางจังหวะก็ต้องเสียประตูจริงๆนะครับ
マラドーナ、
แต่สำหรับผมแล้วนะครับ ชายคนนี้
シュマイ
ปีเตอร์ ชไมเคิล
フリーだ。
ยักษ์เดนแห่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
上がっていった。
ได้เข้ามาเป็นนายทวารโนหนึ่งสำหรับผมแล้วนะ
ここはつながりません。さあチャンス、メッシ。
シュマイケル。
点欲しい。
ครับมาดูจังหวะนี้ครับ
危ない。マンチェスターユナイテッド、カウンターを仕掛けます。
เนย์มาร์เนย์มาร์แทงไปแล้วฮาแลนด์วิ่งไปแล้ว หลุดไปแล้ว
絶好の位置、
จังหวะนี้จ่อจ่อเข้าไปแล้ว
シュート。
จ่อจ่อจริง ๆ ครับ มาครับลูกนี้เสียเสียให้ด็อกบา ด็อกบา stunning
ミドル、
ตูมเข้าเป็นประตูแล้ว
おお、打ち抜いた。
ยิงแรงครับลูกนี้ถึงจะเป็นประตู
マンチェスターユナイテッドとしては
มาครับจังหวะนี้คันโตนาคันโตนาส่งให้ฮาแลนด์ฮาแลนด์เบี้ยวตัวยิงปัดได้ครับเนี่ยนะจังหวะนี้ก็ยังปัดได้
範囲の中で慌てなく
シュマイケル。
え
はい。
นี่ครับส่งคืนให้ชไมเคิลออกบอลด้วยเท้านี่เท้าซ้ายด้วยครับ
自分たちのペースがつかめた感じですかね。やはり流れをつかめるといいプレーも出ますし、
แม่นนะครับเนี่ยครับออกบอลด้วยเท้า
この連続ゴールで
ผมชอบเลย
ボールはネイマールへ。
もういいですね。
抜けてくる。シュート。シュマイケル、こぼれた。答えました。
จังหวะนี้เบียดเบียดกับกองหน้าอาส่งคืนให้พิเชชไมเคิลหมุนตัวไปทีนึง
いやー、いいヘディングでしたね。ボールに対してタイミング合わせてしっかり決めてきましたよね。
เปิดทรงเนี่ยครับเปิดทรงด้วยเท้าแม่นจริงๆ
はい。
この時間帯でのにてん差は精神的なアドバンテージも大きいですよね。
そうですよね。セードルさんです。
ครับจังหวะนี้ซอนฮุนมิน
どうぞよろしくお願いいたします。
よろしくお願いします。
เลี้ยงไป ครับติดติดไหมติดอาราโฮคุกคิกคุกคิกคุกคิก
さあファーストハーフ、シュート。
เมสซี่ยิงเสาแรกตูมรับได้ไงครับโชว์เซฟไปสวย
これはキーパー。
返したいという気持ちはあるでしょうね。
ๆนะครับหลุดเอ็มบัปเป้คุกคิกอยู่กับอาราโฮติดนูเนสนูเนสส่งให้เอ็มบัปเป้ยิงตามน้ำโอ้โหโชว์เซฟสวยๆเป็นไงล่ะ
シュート。シュマイケル、こぼれた。裏のスペースを狙う。シュート。シュマイケル、素晴らしいセービング。やはり見せてくれ入ります。
โรดี้โรดี้เบิ้ลให้โอเดมเบเล่ เอ็มบัปเป้ส่งให้
ムバッペが受ける。
スペースを狙った。
โฟเดนโฟเดน stunning
フィルフォード、
ครับอืมหืมเซฟเป็นไงเซฟเป็นไง ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชม
頭、
ฝากกดไลค์กดแชร์และฝากกด
このヘッドます。
はい、よろしくお願いいたします。
ติดตามช่องแอมกัน และขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่
ラッシュフォード、
สวัสดีครับ
シュマイケル、もう一度来た。シュマイケル、シュマイケル、やはり彼が立ちはだかります。さすがのプレーでしたね。
素晴らしいですよね。ファインセーブですよね。
相手の。